ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ไอ้ผีเหี้ยสวัสดีครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เอส ซี ดับเบิลยู ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Death Park นะครับผม <laughs> หรือสวนสนุกเพนนีไว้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 มาเรามาดูกันในเกมเลย ภาษาไทยอยู่แล้วคุณภาพต้องสูงอยู่แล้วครับผมคุณภาพระดับระดับ <laughs> ระดับมันต้องง่ายสิ ไม่รู้ไปเล่นเลย อีน่ากลัวว่ะเอาแล้วลืมตามา อยู่ในห้องห้องหนึ่งครับผม ห้องสีชมพู ใครเคาะประตูวะมึงหันไปเปิดดิ เฮ้ยมีโหซ่อนใต้เตียง เตียงอยู่ไหนอะเตียงอะเตียง ซ่อนยังไงวะ ซ่อนอะซ่อนดิ ซ่อนดิ แล้วกูจะซ่อนไงอะอ๋อ รูปตา ใครวะ เฮ้ย อันนี้มันเป็นคน ดูตีนก็รู้แล้วว่ามันเป็นคน ไม่ใช่เพนนีไว้หรอกเชื่อผมดิ ถ้ามึงลงมากรี๊ดแตกเลยนะเนี่ยฮะ มึงอย่าแอบมองนะ เออ ทำดีมาก ออกจากห้อง ใช้กุญแจจากห้องเด็กในโต๊ะข้างเตียง ตรงนี้เลย เก็บ เฮ้ย ได้ตังค์ แล้วเด็กโต๊ะ อ๋อ อยู่นี่ เออเออเหี้ย พบรายการที่ซ่อนอยู่ อ๋อ ต้องหาอันนี้ โอเค เปิดมา นี่เจอกุญแจแล้ว เจอกุญแจจากห้องเด็ก โอเค เปิด ปลดล็อกแล้วผลัก เอาก็ เอ้า อ๋อ ต้องกดใช้นี้ โอเค อืม อร่อยฮะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งจะเล่น นี่คือปุ่มหมอบ เปิดตัวรถไฟที่น่าสนใจ ไม่ซื้อ วิ่งอะ อะไรอ่ะ อ๋อ มีตั๋วด้วย โอเค นี่จะเล่นเกมผีต้องขอตั๋ว <laughs> มันมาแล้วเพนนีไว้ หากคุณไม่รู้ทำอย่างไรต่อไปเพียงแค่ใช้คำใบ้กดปุ่มนี้โอเคกด ใช้ตั๋วในแหล่งท่องเที่ยวรถไฟประวัติย่อโอเค ผมจะเจอไอ้นั่นไหมเนี่ย เดี๋ยวนั้นในตัวเกมผมต้องวิ่งหนีมันหรืออะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ เออมันเรียกแล้วปูนปูน เราอยู่ไหนวะรถไฟ รถไฟออกไปทางโน้น วิ่งไปวิ่งจาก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  ภาพก็สวยอยู่นะไม่ได้แย่นะเอ้ย เราต้องทำไงกดแลกตั๋วไหม สวัสดีครับผมมาเล่นรถไฟ พนักงานไหนอ่ะไม่มีโอเคขึ้นฟรี ขึ้นแล้วขึ้นฝั่งไหนอะ แล้วผมจะขึ้นฝั่งไหนครับ กระโดดก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเลือด เลือดดิ
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ คือไงต้องหลบมันเหรอ อ๋อมันต้องหลบครับต้องหลบมัน ฉันควร แทรกบางอย่างที่ฉันทำ คืออะไรวะ นี่เหรอ เลือดอ๋อ อ๋อผมเป็นเด็กเปรต อ๋อผมรับหน้าที่เป็นเด็กเปรตนะ อ่ะไปพุ่งไปเลยตกเหว เอ้า เอ้า แล้วอะไรยังไงต่อประตูรถไฟน่าสนใจ แต่มองความกลัวเข้าสู่อาคารหลักแล้วอาคารหลักอยู่ไหนวะ คำใบ้ ต้องการคำใบ้ไม่ ชีวิตมันเดินไปทางนู้น เราต้องเดิน มาทางนี้ ใช่ปะวะ อะไรอะเซฟ โอเคบันทึกโอเคเรียบร้อย อาคารหลักมันอยู่ตรงไหนวะกระโดดได้ไหม อะไรอะยิงเป้าเหรอ เฮ้ยดูพื้นดิ ไม่ใช่วิ่งมาจ้าเอกกับมันนี่สะดุ้งเลยนะ เดี๋ยว เสียงหัวใจเต้นแสดงมันวิ่งมาทางนู้น ผมต้องมาทางนี้อ่าเจอแล้วอันนึง โอเค วิ่งเปรี้ยว หาต่อ let's go ฉันเดินไม่ได้ที่นี่ อ๋อบ้านแตกแล้วอะไรอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ดีอะไรอะอะไรอะเจออีกอันนึงแล้วครับ อันที่สาม หาไปเรื่อยๆไป ไม่น่าเจอผี อ๋อแอบ หาโคตรหลอนเลย โปรเจคเตอร์ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก หลบแล้ว อือหือเหยียบน้ำดังแจ๊ะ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 เลยมึง ไปเถอะไปเถอะนะไปเลย จะวิ่งออกซ้ายนะ นับห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ไปเลยลูกไม่ใช่ทางนี้ทางนู้น ไปเลยลูก ไปเลยลูก มาราธอน ในนี้น่าจะมีถ้าเดาไม่ผิด ตรงนี้แอบได้ไหม โอเคแอบได้ อยู่ตรงนู้น เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตอนนี้มีที่ save ไปวะเนี่ยอย่าบอกนะ save ต้องไปเดินไปวนไปทางนู้นน่ะ โอเคอันที่สี่ ตอนนี้แอบได้ไหมไม่ได้ มันไม่น่ามาหรอกตอนนี้ ตอนนี้วนกลับไปทางเดิม เสี่ยววะแอบไม่ได้เลยแถวเนี้ย ตัง ขโมยแป๊บ ไปต่ออ้าวอยู่นู่นข้างบน ผมเดินมาผมไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยว อย่ามาตึกตึกแถวนี้กูกลัว โหเราต้องไปขึ้นอีกโอ้ย ไอผี อย่าวิ่งมาเชียวนะ มันสะดุ้งเลย ไหนวะ เอ้า อ๋อตรงนี้ตรงนี้ เก็บเอ้ามันไม่ใช่ตุ๊กตาหรอกเหรอ เฮ้ย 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 อย่าเชียวนะ เจอตังค์อีกแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วไม่รู้อยู่ไหนแต่เสียงใกล้มาก อยู่ไหนวะ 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 อ๋ออยู่ดี วิ่งเข้าไป วิ่งหาเข้าไป มึงอยากก้มมาเชียวนะ อืม ไปแล้วแหละ ย่ โอเคลงไปแล้วแล้วผมกลับไป save ก่อน ตรงนี้ไปไม่ได้ save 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 เฮ้บใช่ โอเคบันทึก มา save เรียบร้อย วิ่งไปต่อ เราไม่ได้มาทางนี้เลยนะตะกี้มาแม่ง ใจเต้นแรงแอเจออีกอันหนึ่งแล้ว กรึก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 ห่าน หาต่อ มันไม่มันไม่ใช่เกมเนื้อเรื่องอ่ะผมว่า เจอตังค์ เอาเก็บเด้ สองบาท เฮ้ย ตรงนี้แอบได้ไหมโอเคแอบได้โล่งอก อะไรสีแดง อะไรอะ สำหรับอาหารสำหรับอาหาร สำหรับอาหารคืออะไรวะสำหรับอาหาร ไม่รู้ หนึ่ง คืออะไรวะ เดี๋ยวผมจำไว้ก่อนเผื่อหลังเกมสำคัญ เฮ้ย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  หัวพ่อมึงอะ มันมาแล้วมันมาแล้ว เนี่ยมันกลับมาที่เดิมแล้วมั้งเนี่ย อืม มีล็อกอยู่อะไรอยู่ข้างในไม่มีอะไรปลดล็อกด้วยมั้งเนี่ย ผมต้องหากุญแจอีกหรือ ผมว่าเล่นทั้งวันก็ไม่จบหรอกนะ แมปผมว่ามันก็ไม่ได้กว้างนะ แต่ของแม่งเล็กมากเลย อืม เปิดแต่เชี่ยอะไรเดี๋ยวมันจะพังลองปิดไป อู้ ผมว่าแถวนี้น่าจะมีแหละ เฮ้ย เฮ้ย
คนเรามนุษย์คนเราไม่ต้องคิดอะไรมากยึดหลักคำพระเอาไว้เบญจภาคีปฏิกีทีโพ
ไอ้เหี้ยมาแล้ว มึงอย่าบอกนะกูต้องไปหาใหม่ กูกูหาใหม่แน่เลยอ่ะ ปิดเปิดปิด เฮ้ยกูไม่หาใหม่แล้ว แล้วแม่งวิ่งโคตรไวแบบวิ่งฝับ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  ไอ้บ้าเอ๋ยใครจะหลบมึงทันฮะ เฮ้ยหาใหม่จริงปะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนั่นโรบิน มันไม่ใช่ละ ตรงนี้มีไหมฮัลโหลไม่มี อืม แล้วแม่งวิ่งอย่างไวเลยคุณ หลังตรงนี้ไม่มีอะไร รางรถไฟ อาจจะมี นี่ อะไรอ่ะ ฉันเอาแผ่นไม้ อะไรวะ อะไรวะ คือ เอาแผ่นไม้ทำไร ตบหัวมันเหรอ มันวิ่งไปทางไหนวะ ไม่รู้ ไป save ก่อน เฮ้ย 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 อย่าเต้นแรงใจมันไม่ดี เฮ้ย อะไรข้างบนอ่ะ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว อืม ที่เดิมที่คุณเคย อืม แล้วมึงเดินไปจุด save แล้วกูจะไปยังไง บ้าปะโรบิน โอ้โห ไอ้ควายตัวตลก มันไปไกลๆเลย มันมันไปซ้ายปะวะ ใช่ปะ มันมันจะไปทางซ้ายนะ ใช่ปะวะไปทางซ้ายปะวะ อ๋อไปทางนู้น โอเค เราจะเดินไปทางนู้น อ๋อ นี่แผ่นไม้มาตรงนี้ไง อ๋อ อย่าวิ่งมานะ กูตายนะ ฉันเอาน้ำหนึ่งขวด แล้วยังไงต่อจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไป save ก่อน เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย save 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 โอเค save แล้วไป มันน่าจะกำลังวิ่งมานะ ไม่รู้วิ่งไปก่อน อย่าวิ่งมานะ เฮ้ยนี่อะไรวะ โอ้โหแค่ตัง ตังไปทำอะไรได้ ผมมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออตังค์อีกแล้ว เชิบเชิบ มันมา หรือเปล่า มันจะหายากไปไหนเนี่ยอะ เริ่มโมโหแล้วนะ วิ่งเข้าไปเฮ้ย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  วิ่งไปลูก วิ่งไปลูกวิ่งไปลูก มันอยู่ข้างหลังกูนั่นแหละกูสัมผัสได้ มันวิ่งตามกูเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่รู้หาที่หลบก่อน ตรงนี้หลบไม่ได้ตรงนี้หลบได้โอเคไม่ได้เออได้ เหมือนมันวิ่งตามผมมาใช่ป่าวะ ไอ้ห่าโคตรหลอนเลยไอ้บ้า กดได้ไหมอยากเล่น พังโอเคกดทำไม เหมือนเป็นการเรียกผีเปล่าวะใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่นะเหมือนเป็นการเรียกผี มันมาแล้วอย่าพึ่งเดี๋ยวมึงยังไม่เก็บตังค์อย่าพึ่ง หลบก่อน วิ่งมาเด นักวิ่งมาราธอนนะเว้ย เจอที่หลบนะมาเด มาเลย เมื่อไหร่มึงจะหาเจอมึงบ้าเปล่าอีกเยอะเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยไม่รู้แต่วิ่งแล้ว มาป่ะ มาปะล่ะ มาปะล่ะ มันมาแล้ว มันอยู่ข้างบน เออกูลุ้นเยี่ยวเหนียวหมดแล้วไป ออกไป เอ โอเคเหมือนจะไปแล้วนะ ไปยังวะ ตะกี้ผมเก็บรูปได้นะแต่ไม่รู้รูปไปใช้ทำอะไร อืม ตามสูตรไปเซฟก่อน นี่ผมได้ขวดน้ำกับไอ้นั่นมาน่ะรูปอะไม่รู้ว่าจะทำอะไร ผมเซฟไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าไม่ไหวแล้ว ง่วงนะ นานเกินน่ะจริงๆผมคิดว่าแบบเล่นสัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีหมดเสร็จโอเค ที่มันนานเกิน บ้าเปล่าโอเคไว้ตัดไปเจอ part สองขอบคุณครับ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.